บ่ทันได้แล่นนำบ่จัก
เอือบ
ตายแล้วแหละ
มันเสร็จต่อ
10 พันแล้ว
เช้า 15ที่บ่ ขวดซีนพี่น้อง ให้เจ้าซีมลองเบิ่ง
ลองเบิ่งก่อนเบิ่งขอซีมมันก่อนเด้อ โอ้ยเอาบ่วงน่ะเป็นหยังมาสดนี่
เออเอาบ่วงสดเอาเลยครับ
สดแก้วมันจังคัก
มีเวลาก็ลงกินเที่ยงอีกก็ได้นี่คันบ่
กินหยัง
กินคือกันนี่แหละนี่
อืมได้
ซิมลองไหนนี่คมคักกันรสชาติ แบบอีกปีหนึ่ง
อ๋อแล้วก็แล้วเขาก็ยังอีกกักหนึ่ง
ใส่ตอกเรียบร้อยแล้วมาปีนซิมเบิ่ง
สบายดีทุกคน
หลังจากแล้วงานบุญกฐินพี่น้อง <laughs> อีแม่เราซื้อสิ้น 1,000 บาทเหลือพี่น้อง ครอบครัวเฮาเองก็ กินแต่ 2-3 คนพี่น้องเฮากับแคนดี้กับอีพ่อ คือเอื้อยก็บ่ได้กิน <laughs> ก็เลยเอามาแปรรูปเฮ็ดสิ้นแดดเดียวไว้กินบัดยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็ มีอันสิ้นแห้งไว้ปิ้งกิน แปรรูปไว้ได้กินดนเฮ็ดกับสลอยสลอยมาเฮ็ดซอยแบ่งให้เรา2ตอนพี่น้องพอได้ปิ้งกินยามมื้อเช้า <laughs> สิ้นงัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นขางัวสองงานบุญนี่แหละ มีขางัวขาหมูแล้วก็ขากบขาเขียดนะพี่น้องแต่ละปีก็เป็นแบบนี้แต่ว่ากบเขียดบ่ได้เอามาเฮ็ดแห้ง
กระปูแน่ กระปูเนี่ย
กระปูนำบ่
แม่จะลอยคุดมาให้
คันสิว่าปานนั้นก็ขาให้แมงจิหล่อพุ่นแหละ
แม่เนาะ
เอามาแหล่พี่น้องเอ้ยขนาดก็ตามเฮามักแม่นบ่แม่ครัว จักหน่อยจังสิเอาตังค์ให้เพิ่นเมียก็นั่งตำ
บ่ทันได้แล่นนำบ่จัก
มันแซ่บแซ่บแบบเวลาเฮาเอือบเนาะ
อืม
ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยตอกได้แล้ว
อืม ยังเลย
ยังบ่ได้ตอกบ่ ยังบ่ได้แล้วก็พากันเฮ็ดเอาเองเด้อ
หาบ่ได้
<laughs> แหล่พอดีงามพี่น้องเอ้ยซีน ขวดละ 1,000บาท
เหลืองๆมันบ่เอาเนาะ
มันเป็นยังสีแดง
เฮ็ดได้ยะมันแข็งบ่ยะ
บัดถ้าบัดตื่นสวยตื่นสวยมาเขากินข้าวแล้วบัดเหลือแต่ชิ้นหลอดชิ้นหลอดกับชิ้นหลอดงัวเพิ่นก็บ่ได้กินชิ้นงัวเด้
เฮ็ดหลอดหมูเด้สิหมู
บ่แม่นชิ้นรวมเด้อพี่น้องอันนั้นชิ้นอีแม่ซื้อ1,000 บาทงัวน่ะมันบ่แพงแบบซื้อ1,000 บาทก็ได้บักหลายนะเพราะราคามันตกชิ้นมันได้หลายถ้าปกติแล้วนะซื้อ1,000 บาทนะซ้ำกับ500อันนี้นะซื้อ500ซ้ำกับ1,000 บาทคือแบบงัวมันราคาถูกราคาลงแฮง
เดี๋ยวนี้ละงอมลงราคาชิ้นร่อมก็มีแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดกินกำลังอันนั้นเฒ่าแก่เนาะเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นก็ มากินอยู่วัดป๊าดก็คือกระเถิกแท้
ธีรวัตรธีรวัตร
บ่เฒ่าแก่ในโฮมอยู่พู้นแบบเห็น
นั่นไปเป็นเฒ่าแก่ นะ ก็เดี๋ยวว่าเฮาเป็นนั่น
อันนี้คือพ่อครัวก็คือกระเถิกแท้ให้มันเย็นให้มันเปื่อยก่อน
มายะให้มันเซาเย็นก่อน
ฮะ
เอาไปแช่น้ำก่อน
แช่เลยดิ มันฮอดสิฮอดโมงมันน่ะ
จักโมงแล้ว
เอือบพี่น้องเอ้ย เอือบเครื่องปรุงแล้วก็จะเอาไปอันตากแต่ว่ามันมีแดดเนาะถ้าสิตากใช้อันไฟเอา ไฟเตาเอา
ขายอะไรเออถามต่อก็ได้
ຊີ້ນສົດ ໂຊຕັບດິບ
ຊີ້ນສັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ແຕ່ມາເຮັດກິນລວມ
ແຮມຄືນແລ້ວບໍ່ຢາກໂຊ
ເຮັດກິນນັ້ນ ໃຫ້ອັນເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມ ກັບຜູ້ທີ່ວ່າມາເຮັດວຽກລວມໃນວັດນີ້ແຫຼະ ມາກິນພາເຂົ້າສາມັກຄີ ກໍມາສະຫຼຸບຍອດເງິນກະຖິນພ້ອມເນາະ. ແລ້ວກໍຖືວ່າເສັດສິ້ນພິທີ ບັດນີ້ງານບຸນບ້ານເຮົາກໍ ປີນີ້ກໍຖືວ່າສົມບູນແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາບລື່ນໝົດທຸກຢ່າງ ອາກາດກໍດີ ຄົນກໍມ່ວນຊື່ນ ອາລົມດີ ແຫ່ກະຖິນກໍໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນຫຼາຍ ໄດ້ເງິນກໍໄດ້ຫຼາຍ.
ມາລົບປີນີ້ກັນນ້ອຍອີກແລ້ວ.
ເປັນອັນໃດ?
ກະຖິນເມືອພັດໄດ້ບາບ.
ເປັນອັນໃດຄືໄດ້ບາບ?
ເມືອມາເຖົ້າມືດມາກັດເປັດເບິດເຈັດໂຕ ຝາກເງິນມາໃຫ້ເດືອນລະ 35,000 40,000.
ອັນນີ້
ຝາກມາໃຫ້ ຈ້າງຊື້ລົດອັນຟອດເຣນເຈີ.
ໃສ່ຕອກ
ເຂົາກໍມີລຳໃຫຍ່ລຳ ລຳໃຫຍ່ ຫຼືວ່າໄມ້ໄຜ່.
ສ່ຳນີ້ນະແພງເຕີບເດ້ນີ້
10,000 ແລ້ວ
15 ຕິບໍ່? ຕິ່ງບໍ່ໄດ້ໄດ້ແລ້ວກັນບາງກວ່ານີ້. ແພງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຂາຍນະ ຄັນແປຮູບມັນແພງເນາະ ຊີ້ນ.
ເອົາໃສ່ໂລດ ບໍ່ມີກໍ
ເປັນຕາແຊບຢູ່ເດ້ບັດນີ້.
ບໍ່ ເຮົາຊິໄປເອົາຢູ່ກົກນຳພຸ້ນ ມະກອກ.
ຂົ້ວຊີ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົາເອີ້ນດາດຊີ້ນ ກິນກັບເພຍຂົມໆ ເພຍກັບເບຍ ກັບເບຍວ່າຊັ້ນ ກັບບີ ເພຍໃສ່ບີ ແຈ່ວຂົມໆ ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຮັບແຂກໃນບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລາ ບໍ່ສຸກຄັກປານໃດ ເອົາແບບພໍສຳລາແບບນຸ້ມໆ. ສ່ວນໂຕນີ້ສຸກຄັກ ບໍ່ໃຫ້ຍຸບກ່ອນເດີ ຢ້ານບາບ. ຜັກໃສ່ ເຮັດແຈ່ວຂົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຈ່ວຂົມ. ເອົາເນື້ອຕອງປາແດກມານຳເດີ ໃຫ້ມີ ພິກໃສ່ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຜັດແຮງ. ມີຢູ່ອັນຕອງປາແດກ ໃສ່ຫຼາຍໆເດີ ແລ້ວກໍຈົ່ງໄວ້ໃສ່ຕົວນັ້ນນຳ. ພໍໆໆ ບໍ່ລົງ.
ໃຫ້ເຂົາມາແລ້ວ.
ມາ ຕົວນີ້ບັດນີ້ ເບິດເລີຍ. ພໍໆໆ ເບິດເລີຍ ພໍໆໆ. ຜັກໝອມ ຈະເອົານີ້ໃສ່ ກຶບ ໂອເຄ ໄປ. ຂົມແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງຂົມ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ບີນຳ ບີອັນງົວສົດໆເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າອັນນະ ເອົາມາໄວ້ເຮັດກິນ ຊີ້ນສ່ວນນີ້. ເພີ່ມຜັກຫອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຈ່ວນະ ຊີມແລ້ວໃດນີ້ ຂົມຄັກ ອັນນີ້ລົດຊາດຂົມແບບມື່ນຫູມື່ນຕາບໍ່ຂຶ້ນເລີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນບີສົດ. ເປັນຮາກມັນເນາະ.
ไปเอามาไป คือดังกิ่งนี้แม่ป่าสิแกะออกมาใช่ไหม น่าสิแกะใส่ ดังคือดังยังคือมุมคือดังแมวหน่อย ดังคือกิ่งคือดังแมว กิ่งดังดังกิ่งคือดังแมวหน่อยกิ่งให้ป่าเบิ่งดู
ใส่ไก่ถ้วย
คือดังแมว กิ่งคือดังแมว
ปอเธอเป็นตะคุยขนาดไหน เบิ่งเบิ่งลอง
ใจไม่ได้
<laughs> ลองซิมเบิ่งแบบนี้ก่อน
ดังกิ่งคือดังแมว
สุดยอดพี่น้องผู้ใดมักกินเมนูนี่นะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง แบบสุดยอดเลยนะ
แมวน้อยแมวน้อย
อ่ะ กินนิดนึง ซ้ายนี่ก็สิจุ่มแล้วนะ เบิ่งขออนุญาตซิมก่อน ผู้ใหญ่เพิ่น ผักใส่กัน ตับพี่น้องเอ้ย สดจองเลยนะ สุดยอด โค้งสุดท้าย ซอยใหญ่ปะ เอาจานมาเลย อันนี้ จานใส่ผัก
คมครับบ่
แซ่บนะ เข้ากันอยู่กับหมากลิ้นไหม้อะ หมากลิ้นไหม้มันสิเฮ็ดให้เผ็ดเด้อ คักดีแจ่ว ใส่กับเผ็ดแหน่จักหน่อย เป็นน้ำพริก
โอ้ย มีแต่หมูเมียน้อยแขวเหนียง เบิ่งล้างมือให้แน่ เบิ่งปลาสิล้างมือให้ก่อน มือเหนียวกระดกกระเดีย จับผมก็ติดผม
กินอยู่นี่นำบ่ กินอยู่นี่นำเลย เพิ่นเอามาแบ่งเอาแจ่วให้เจ้า ไป เดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อนพี่น้อง เสิร์ฟให้น้อยก่อน ไป เอาเพิ่นซิมเบิ่ง แบ่งไว้เด้อ ถ้ามีใครอยากกินอยู่นี่แจ่ว ถือมานำหลังไงเด้อ โต๊ะถ้วยกับ เอาถ้วยกับหม้อมาเลย ผักก็ใส่ถ้วยเลยเด้อ เออ ใส่ชามก็ได้ผัก
30 โล แข็งแรง
ไอ้คำไปเอาเถอะไอ้คำ
พ่อสอบอยู่พูดจะก็
แม่น ไอ้คำเอา
ให้เจ้าซิมลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง เบิ่ง ขอซิมก่อนเด้อ โอ้ย เอาบ่วงมันเป็นหยังมาสด
เออ เอาบ่วงสดเอา
สดแจ่ว
มีเวลาก็ลงกินเที่ยงอีกก็ได้นี่ คันว่า
กินหยัง
กินคือกันนี่แหละ
ได้เรื่องได้เรื่อง
แซ่บบ่
โอเค เฮ็ดกินแซ่บ
ปลาก็ลงเองไปแล้ว
คือว่าแต่เช้านี่พุ่น
โค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
เอาแต่เช้าได้อย่างไป
เอาเว้าไป
เอามื้ออื่นมื้อฮื้อจังไปก็ได้
เอาเลยให้กินมื้อนี้มันก็เอามาเป็นหยัง เอามาเชื่อมหยัง มันบ่เห็นโตมันชก
บ่เห็นจมูกเดียวเลยเนาะ
ตัวก่อนนะบ่สำราญปานใด ตัวทำหลังสำราญ
ฝนบ่ตกเลย
นี่นะต้นขับมันค่อยพอดีจังเลย ມັນຄ່ອຍ ບໍ່ເຫັນຫຍັງດອກ ມັນສຸກແຮງມັນ.
ແບ່ງແຈ່ວໃຫ້ມີ ນີ້ຜັກ ພໍລະ ເອີ ມາອີກແລ້ວ ບໍ່ ອັນ ຕົວນີ້ໄປ
ເປົ່າ
ຊີມເບິ່ງດູ ແຈ່ວຂົມ.
ໃສ່ຕອນຕັກບາດ
ເຂົ້າສາມັກຄີ
ຊີມເບິ່ງແຈ່ວຂົມ
ແຈ່ວ ຊີມເບິ່ງແຈ່ວ.
ກິນຊີ້ນສາມັກຄີໄດ້ນີ້ນະ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າເດີ ເຂົ້າຕອນທ່ຽງ.
ບໍ່ມີເຂົ້າກໍກິນ ເຂົ້າມາໄດ້ແຈ່ວຕິ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ນະມັນຂົມຄັກບາດນີ້ ໃຜບໍ່ຂົມ.
ເອີ ໃຜມັກຂົມ.
ເຈົ້າຊິມັກສ່ຳໃດຕິ.
ຂອງແທ້ສ່ຳໃດ ຂອງ
ແຈ່ວນີ້ຂົມສຸດໆແລ້ວນະ ແຈ່ວນີ້
ສຸດຍອດ
ໃສ່ບີສົດເລີຍ.
ແຫ້ງກໍຂົມຄັກບາດ.
ຄັກຢູ່ບໍ່? ສຸດໆເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ
ເປັນ
ຖ້າໄດ້ກິນໄດ້ນີ້ ຊີມເບິ່ງນີ້ ຊີມເບິ່ງ.
ຄົນໄທໄປເບິດເລີຍ. ຕິດໃຫຍ່ນະ
ກິນ ໂອ້ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ.
ຄັບ ມັນເຕັມ
ຄັບ.
ຄັກບໍ່? ຂົມຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂໍນຳຄຳໜຶ່ງ.
ວ່າເຮີ້ຍ ຊິເວົ້າເຫິງບໍ່ເດ.
ພໍ່ຄົວຊີມມາກ່ອນ. ຂົມຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບເມນູແບບຂົມແບບເລືອກໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຂ້າງົວເອງ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາບີມັນມາໄວ້ໃນເຮືອນເຮົານະ ສ່ວນປະສົມມັນກໍເລີຍແບບລົງໂຕ <laughs> ແຊບຄັກເລີຍ. ອ່ະ ເອີ້ນກິນເຂົ້າແດ່ບາດໜຶ່ງ.
ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ກິນເຂົ້າສາມັກຄີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເຮືອນຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານ ມື້ສຸດທ້າຍຂອງງານບຸນກະຖິນ ສະຫຼຸບວຽກສະຫຼຸບງານແລ້ວເນາະ. ປີນີ້ກໍຖືວ່າສຳເລັດລຸລ່ວງໄປແບບລາບລື່ນ ເງິນຄຳກໍໄດ້ຫຼາຍປີນີ້ <laughs> ໄດ້ສັດທາຫຼາຍປີນີ້ກໍຖືວ່າເປັນປີທີ່ວ່າສົມບູນແບບອີກປີໜຶ່ງ.
ອໍ ແລ້ວກໍແລ້ວ ເຂົາກໍຍັງອີກກັກໜຶ່ງ.
ສອງພາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາອີກພາໜຶ່ງ.
ເດີພີ່ນ້ອງ
ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນກິນເຂົ້າແດ່. <laughs> ຫຼັງຈາກບຸນກະຖິນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວບຸນກະຖິນກໍມາກິນເຂົ້າສະຫຼຸບລວມຢູ່ນີ້.
ບຸນກະຖິນແລ້ວມື້ນີ້ ສະຫຼຸບແລ້ວມື້ນີ້ ມື້ທ້າຍສຸດ ສຸດທ້າຍ
ຂອບຄຸນ
ມ່ວນໆ ກະຖິນປີນີ້ ຂອບຂອບໃຈ FC ເດີ ທີ່ມາ
ໄດ້ຍອດກະຖິນຫຼາຍເນາະປີນີ້ເນາະ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຮ່ວມເປັນເຈົ້າພາບ ຮ່ວມເປັນປະທານກະຖິນເນາະ. ກໍມີຫຼາຍຄົນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງໄທ ຢູ່ທາງສະຫະລັດອາເມລິກາ ແລ້ວກະຢູ່ບ້ານເຮົາ ແລ້ວກະບ້ານອ້ອມແອ້ມກັນນຳ ທີ່ວ່າຊ່ອຍເນາະ ຊ່ອຍປັດໄຈໃນການສ້າງສາພັດທະນາວັດບ້ານເຮົາ ໃຫ້ເປັນບ່ອນຟັງທຳ ເປັນບ່ອນຟັງເທດຟັງທຳ ແລ້ວກະເປັນບ່ອນໄຫວ້ພະ ເປັນບ່ອນສູນລວມຂອງຊາວບ້ານ ບ້ານເຮົາໃນອະນາຄົດພີ່ນ້ອງ.
ล้วนให้มันงอ
โอ้ จกมันทางนี้เด้
อาหารแซ่บๆ ข้าวใหม่ ผู้ใดก็อยากข้าวใหม่
ข้าวใหม่ปลามัน
ยกเว้าภายนอก
ข้าวใหม่เลยพี่น้อง
ว่าเขาทานเดี๋ยวเพิ่น โบกเลย
ต้มพี่น้องเอ้ย ต้มก็มี ส่วนซี้นหลอดนี่ใส่ตอกเรียบร้อยแล้ว มาปิ้งซิมเบิ่ง <laughs> เพื่อเพิ่มความแซ่บ
ปิ้งแล้วแล้วชุดหนึ่ง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
ถามผู้บริโภค
แซ่บบ่หน่อยซี้นหลอด มันว่าบ่แซ่บมันไล่เมือเลย อ่ะ พี่น้องกินข้าวนำกัน เอาบ่วงมาให้แหน่ แม่ครัว <laughs> แต่หลอดน้อย <laughs> กิ่งไม่เปลี่ยนชื่อใหม่ละ เนี่ย คุยไปคุยมามันเหี่ยซ้ำ
คักเนาะ แจ่วเนาะ
ครับ
มาเลยทุกคนกินข้าวเที่ยง ข้าวเพลค่ะ
กินได้เลย สุกละ มาแอคเมือหรือบ่ แอคเมือแล้วบ่
กินข้าวแล้ว แล้วยังวิ่งอยู่ ตอนแรกว่าปิ้งซีม มาเลยปิ้ง
สดมันด้วย สดต้มกับแจ่ว คือมันซี้นหลอด ซี้นแห้ง ซี้นแห้งแซ่บเนาะ
ซี้นมันแห้ง
เนาะ